โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่หัวข้อโปรตีนกันต่อเลยนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงลักษณะของโปรตีนแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ Protein foods classified into two groups นะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 เรียกว่า complete protein นะคะ ก็คือโปรตีนที่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ โปรตีนชั้น 1 นั่นเองเนาะ The value of foods for meeting your body's protein needs is determined by their consumption of amino acids นะคะ ก็คือคุณค่าของโปรตีนที่ร่างกายต้องการเนี่ยนะคะ เราจะถูกจัดแบ่งโดย composition หรือองค์ประกอบของกรดอะมิโนที่อยู่ในอาหารเหล่านั้นนั่นเองนะคะ Foods that contain all of the EAAs อาหารที่ประกอบไปด้วยกรด amino acid จำเป็น 8 อย่างนะไอ้ถ้าในอาหารประเภทนั้นมันมีครบ 8 นะ เขาจะเรียกมันว่า are known as first class or complete proteins ก็จะถูกเรียกว่าโปรตีนชั้น 1 first class นะคะ หรือว่าโปรตีนที่สมบูรณ์แล้วนั่นเองนะคะ These are mainly of animal origin like eggs, fish, milk, and other dairy products and soya นะ ตัวอย่างของโปรตีนที่เป็นชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือไข่ปลานะคะ นม รวมถึงผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆ ชีส เนยอะไรพวกนี้นะคะ รวมถึงซอยาก็คือน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแหล่งพลังงานที่ให้โปรตีนที่ครบทั้งหมด 8 ประเภทด้วยกันนะคะ กินเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถสังเคราะห์กรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นขึ้นมาในร่างกายจนกระทั่งครบ 20 อันได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้กิน complete protein นะคะ ส่วนอันที่2นะคะ incomplete protein มากมี complete ก็ต้องมี incomplete เนาะ incomplete แปลว่าไม่สมบูรณ์ เป็นโปรตีนชั้น 2 นะคะ เขาบอกว่า foods that are lacking in one or more of the EAAs are called second class or incomplete proteins อาหารนะคะ ซึ่ง lacking ในที่นี้ก็คือขาดแคลน ขาดแคลน EAA ก็คือขาดแคลนไอตัว essential amino acid เนี่ยนะ 1 หรือ 2 ตัวนะคะ มีไม่ครบ 8 ใช่ไหมเขาจะจัดมันอยู่ในประเภทที่เรียกว่าโปรตีนชั้น 2 หรือว่าโปรตีนที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถเจออาหารที่เป็นแบบ EAA เนี่ยนะ มาจากอะไรบ้าง These come from plant sources ก็คืออาหารที่มาจากพืชนะคะ such as cereals, bread, rice, pasta, pulses, nuts and seeds นะคะดูเผินๆมันก็คือไออาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนั่นแหละนะ คาร์โบไฮเดรตก็มีโปรตีนเหมือนกัน อาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอย่างพวก cereals นะคะ อาหารเช้าประเภทธัญพืช ขนมปัง ใช่ไหมคะ ข้าว พาสต้า ถั่วนะ ถั่ว มีหลายประเภทเนาะ pulses กับ nuts เดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าต่างกันยังไงเนาะเอาเป็นว่ามันคือถั่วนะคะ seeds ก็คือเป็นพวกเมล็ดต่างๆนั่นเองนะคะ เหล่านี้เนี่ยมีโปรตีนแต่มีไม่ครบนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็เลยเรียกว่าเป็น second class หรือว่าโปรตีนชั้น 2 นั่นเองเนาะ Okay. Vegetarians and vegans must ensure that they eat a variety of these in careful combinations to ensure adequate intake of EAAs นะ อันนี้ครูขอแก้นะ ผิดอย่างมากเลยนะ <laughs> intake อันนี้ intake คำเดียวเนี่ย แปลว่าปริมาณอาหารที่กินเข้าไปนะคะ แล้วก็ of เนาะ intake of all EAAs. For example, beans and wheat complement each other well นะ อันนี้เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับคนที่เป็น vegetarians คือรับประทานมังสวิรัติแล้วก็พวก vegans vegans ก็คือไม่กินอะไรนะ ไข่ไม่กินนม อันนี้พูดง่ายๆ vegan ก็คืออารมณ์กินเจนั่นแหละนะ vegetarian คือกินไข่ได้กินนมได้ แต่ว่า vegan เนี่ยคือไม่กินเลยนะ เอาเป็นว่าอันนี้คือกินมังแล้วกันนะ vegetarian คือกินมัง vegan ก็คือประมาณกินเจนะคะ ถ้ากินแต่พืชประมาณนี้นะ คุณจะต้อง make sure ensure คือทำให้แน่ใจว่าตัวเองนะกิน combination combination คือ การผสมผสานกันของโปรตีนอาหารประเภทโปรตีนที่หลากหลายนะคะ อย่าพยายามกินแค่อย่างเดียว ต้องแบ่งกันกินแบบเขาเรียกอะไรมีนู่นมีนี่บ้างเพื่อที่จะให้ได้กรดอะมิโน EAA อย่างเพียงพอ adequate นะคะ แปลว่าเพียงพอ ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า beans พวกถั่วเนี่ยกับ wheat wheat ก็คือพวกข้าวสาลีนะอาหารประเภทข้าวสาลีกับถั่วเนี่ยมันจะ complement each other complement คือมันเข้ากันได้ดีนะคะก็แปลว่า คุณจะได้รับกรด amino acid จาก bean ส่วนหนึ่งแล้วก็จาก wheat ส่วนหนึ่งนะพอกินเข้าไปแล้วโอเค มันก็จะเติมเต็มในท้องเราเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินอาหารมังหรืออาหาร เจพวกนี้นะคะเราอาจจะต้องเลือกดูว่ามันมี combination ของส่วนประกอบอาหารที่มาจากเต้าหู้ไหมมาจากถั่วไหมหรือว่ามาจากข้าวอะไรเงี้ยไม่ใช่กินแต่ข้าวอย่างเดียวหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราได้สารอาหารที่ไม่ครบถ้วนนั่นเองยิ่งเวลาที่เราแบบว่าเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะนะเราอาจจะต้องคัดสรรนะคะเลือกโปรตีนที่เหมาะสมนั่นเองนะคะไม่ได้แปลว่าคุณเป็นมังสวิรัติหรือเป็นคนรับประทานเจแล้วเล่นกีฬาไม่ได้ไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าเวลาที่เราเลือกรับประทานเนี่ยเราต้องเลือกให้มันครบ นะคะก็คือเอามาเติมเต็มนะคะทำให้EAA มันครบในแต่ละมื้อนั่นเองนะคะนะมันถึงจะทำให้การรับประทานโปรตีนนั้นมีประสิทธิภาพแล้วก็เอาไปช่วยซ่อมแซมนะคะร่างกายสร้างเสริมทำให้ร่างกายแข็งแรงได้นั่นเองนะคะโอเคอันนี้ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับโปรตีนค่ะนะอ่ะในหัวข้อต่อไปนะคะเราจะไปพูดถึงไขมันกันบ้างนะคะอย่าลืมติดตามนะคะแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ